เอาท่านผู้ชมวันนี้เราพามาอยู่ที่วัดประทีปเขตบางขุนเทียนนะท่านผู้ชมเนาะ พามาขอเลขกับแม่ตะเคียนที่นี่นะมาสองคน
กว่าเมื่อกี้อีก ดูดิ ก่อนทาแป้งมีเลข5อยู่ด้วยนะ
เอาท่านผู้ชมวันนี้เราพามาอยู่ที่วัดประทีปเขตบางขุนเทียนนะท่านผู้ชมเนาะ พามาขอเลขกับแม่ตะเคียนที่นี่นะมาสองคนกับพี่เลขครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เราพามาขอเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนจะได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับว่า เลขที่เราได้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจุดนี้เป็นจุดใหม่ที่เราพามาขอเลขอยู่ที่วัดประทีปแห่งนี้ท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าอาจจะเข้าเหมือนรอบที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรา ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดประทีปท่านผู้ชม แล้วก็มาดูตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นขอเลขกับแม่ตะเคียนนะครับวันนี้ พามาขอเลขแม่ตะเคียนที่นี่เนาะ เดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมว่าจะมีเลขอะไรนะครับก็เป็นจุดใหม่เหมือนกันนะ ที่จะพามาขอเลขตรงนี้มาดูกันว่าที่นี่จะให้เลขให้โชคอะไรบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมก็จริงๆแล้วผมเห็นมาหลายปีแล้วเหมือนกันท่านผู้ชมแต่ก็ ไม่เคยเข้ามาขอสักทีเนาะ ก็ครั้งนี้ก็จะอาจจะเป็นครั้งแรกที่จะ ขอเลขกับที่นี่เหมือนกันท่านผู้ชมลองดูแล้วกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับก็เดี๋ยวพยายามส่องเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมครับ ดับหมดแล้วหมดแล้ว การจุดธูปไหว้แม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้วนะจะพาท่านผู้ชมส่องเลขกันดูนะครับว่ามีเลขอะไรนะก็เดี๋ยวอย่าลืมส่องเลขไปพร้อมๆกันด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วัดประทีป เขต บางขุนเทียนนะครับก็เป็น เส้นถนนก็เป็นเทียนทะเลนะเดี๋ยวจะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนตรงนี้ให้ดูท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอดูเลขตรงนี้กันนะผมจะถูแป้งตรงนี้ นะครับให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ เลขขึ้นเยอะมากนะ83ขึ้นเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเอาแป้งก่อน83ขึ้นเพียบเลย ลองดูเนาะ นะครับท่านผู้ชมดู นะผมก็พยายาม หาเลขพอไปพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครั้งแรกเหมือนกันท่านผู้ชมสาธุ ตรงไหนดีตรงนี้นะ
เดี๋ยวถ้าเจอส่องลงไปให้ดูท่านผู้ชมนะตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ก็พยายามหาอยู่นะครับเอาจุดนี้นะ จริงๆอยากได้ไอ้นี่เหมือนกันนะ เขาเรียกอะไรนะน้ำมันอะไรมีป่ะพี่เล็กแขนมันมีน้ำมันไหมนั่นไงน้ำมัน แป้งน้ำอบได้ไหม ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะ ตอนนี้มันไกลอยู่นะ จะซูมลงไปให้ดูนะท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนมีเลขอยู่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเป็นเลขที่เรามองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยว คิดถูไปถูมาก็เห็น จุดเล็กจุดใหม่ท่านผู้ชมเนาะดูไปพร้อมๆกันนะเผื่อจะได้รับโชคจากตรงนี้นะ เห็นไหมท่านผู้ชมมีเลขขึ้นเลยเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้เนี่ย นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม มีเลขอยู่นะ ตรงไหนเมื่อกี้มองไปเหมือนเลขอยู่นี่ นี่ก็เหมือนเลข เห็นไหมท่านผู้ชมพอมันใกล้ๆเกินไปมันก็ มองไม่เห็นเลขเท่าไหร่เนาะนี่เห็นไหม แต่มองตาเปล่ามันชัดมากเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมเลข3เห็นไหม พี่เอกเอาน้ำอบให้หน่อย เดี๋ยวลองเอาน้ำอบ ป้ายดูไหมท่านผู้ชม อันน้ำมันอะไร
มันเป็นแป้งอย่างเงี้ยหรอ ก็เป็นแป้งน้ำ
แป้งน้ำ ท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะเอาทูบก่อน นี่นะ ท่านผู้ชมต้องตะแคงกล้องเป็นแนวนอนนะ นี่เห็นไหมเลข3ตัวนี้เห็นไหม3อันนี้เป็นเลข5นะท่านผู้ชม เลข6เลข8นี่มี4ตัวนะ3เลข5เลข8แล้วก็เลข6นะครับตามที่เห็นนะ มองตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นเลขตามนี้พี่เล็กเห็นไหมรู้เห็นไหม เนี่ย เลข3อันนี้เป็นเลข6อันนี้เลข8ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมนะเดี๋ยวผมจับกล้องไปใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเลข3ไป ตรงนี้เป็นเลข6นะ ตัวนี้เป็นเลข5และตัวเนี้ยตาเปล่าที่มันเห็นตัวนี้มันเป็นเลข8นะแต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเป็นเลข8นะเนี่ย เลข8นะครับตรงนี้เป็นเลข8อยู่ เลข8เลข5เลข3เลข6นะครับ เห็นตามนี้เลย ไม่รู้ว่ามีใครเห็นด้วยไหมนะครับก็ตามที่เราเห็นนะ ส่องให้ดู1จุดนะวันนี้1จุดละ นะครับตรงนี้ได้1จุดนะแต่เมื่อกี้เห็นหลายหลายจุดอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมลองสังเกต นี่นะท่านผู้ชมบริเวณนี้นะนี่ตรงนี้นะนี่ เห็นไหมเลข3เห็นไหม ตรงนี้เลข6เลข8เลข5 4ตัวนะได้4ตัวนะ ตรงนี้เป็น4ตัวนะครับท่านผู้ชม มีใครเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า มืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะท่านผู้ชมนะพยายามสังเกตหน่อยแล้วกันเนาะเอาแป้งลงแล้วกัน เห็นไหมตรงนี้นะตรงนี้นะ เห็นไหม เอางี้แล้วกันเนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วเนี่ย เลขชัดๆขึ้นมาเลย3 6 8แต่จริงเนี้ยตรงนี้มันมีเลข5อยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมแต่มันไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ มีเลข5ตัวหนึ่งไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย เขียนให้ดูแล้วกันนะ ลักษณะเลขเป็นแบบนี้ เห็นไหมเลข3เลข6เลข8เนี่ยตรงนี้มันเป็นเลข5นะท่านผู้ชมเห็นไหม ชัดอยู่นะ ไม่รู้ใครมองเห็นเหมือนที่ผมเห็นป่ะเอาแป้งลงแล้วชัดมากเลย เห็นไหมพี่เล็ก พี่เล็กไม่ได้สังเกตแต่ก็ไม่เห็นแล้วมั้ง เนี่ยเห็นไหม นี่เลข3เลยวะ นี่เลข6อันนี้เลข8แต่ตรงนี้เป็นเลข5นะด้านล่างเนี่ย เล็กๆตรงนี้ท่านผู้ชมมันเป็นเลข5นะก่อนทาแป้งมีเลข5อยู่ด้วยนะ เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า ถ้าใครที่เห็นแตกต่างอย่าลืมกดเขาเรียกอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันเนาะตรงนี้1จุดนะ เอาให้ดูกันไว้เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นแนวทางนะครับแนวทางในการ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่นี่นะครับก็เห็น เมื่อกี้จริงๆเห็นก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนะจุดนี้เนาะก็พอมันลูบแป้งก็เห็นยิ่งเห็นชัดขึ้นนะครับ ก็ชัดขึ้นนักมากกว่าเดิมเห็นไหม ไม่รู้ใครสังเกตเห็นเหมือนที่ผมชี้ให้ดูนะเนี่ย ไหนอ่ะ บนนี้นะครับเป็นเลข6ตัวนี้เป็นเลข3เห็นไหมตัวใหญ่เลข3 8นะครับใต้นี้จริงๆเป็นเลข5อยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมเห็นไหม สังเกตดีๆนะ โอเคจุดนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ดูแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมอ่ะ สังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขให้ด้วย ขึ้นเลขให้ดูนะครับ เห็นกันหรือยังท่านผู้ชมผมพามาอยู่ที่วัด นะครับวัดประทีปท่านผู้ชมเนาะเป็นแม่ตะเคียนที่นี่นะครับก็จริงๆผมเห็นที่นี่มาหลายปีเหมือนกันแต่ผมเพิ่งนึกออกว่าที่นี่มีแม่ตะเคียนนะผมก็เลยพาท่านผู้ชมทุกท่านมาลองส่องดูท่านผู้ชมก็ไม่ไกลจากที่ผมอยู่นี่แหละ นะครับจุดนี้เนาะโอเคนะครับได้ตามนี้เนาะท่านผู้ชมบอกแล้วกันโอเคครับ
ตามที่ผมก็จะอาจจะ
ท่านผู้ชมมีอีกหนึ่งจุดนะที่จะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็จะน่าจะเป็นจุดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเลขขึ้นเลยอะ ดูท่านผู้ชมดูมีเลขขึ้นแบบชัดกว่าเมื่อกี้อีก ดูดิ เห็นไหม ชัดมากนะ3ตัวเลยท่านผู้ชมเรียงกัน 3-4 ตัวเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมเนาะปรับกล้องเป็นแนวนอนนะท่านผู้ชมนะนี่3ตัวเลยนะ ด้วยตาเปล่าที่เห็นเป็น987นะครับ987เลยท่านผู้ชม3ตัว ติดกันเลยซึ่งชัดมากนะ ชัดจริงๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องปรับกล้องเป็นอาจจะได้เลข
นอนด้วยนะ
ที่ชัดขึ้นนะครับ เห็นไหม987เลยท่านผู้ชมเรียงกันตรงนี้เลยนะ ดิ ลบไม่ออกด้วยนะดูดิ เห็นไหมท่านผู้ชม987นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่ส่องให้ดูท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะได้รับโชคกันก็เป็นไปได้นะตรงนี้ก็เป็น อีกหนึ่งจุดที่เราพามานะเป็นจุดใหม่สำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วก็สำหรับผมด้วยเนาะที่พามาตรงนี้ อาจจะได้รับโชคกับที่นี่ก็เป็นไปได้ท่านผู้ชมแต่ว่าตอนเริ่มส่องแรกๆท่านผู้ชมมีแต่83ขึ้นเยอะมากเลยเพราะแต่ว่ามันออกไปแล้วเนาะ เรามาดูรอบใหม่กันท่านผู้ชมอาจจะตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ
โชค
เลขมันค่อนข้างชัดด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนาะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าคือระยะมันจะไกลกว่าที่ท่านผู้ชมเห็นในกล้อง มันจะเห็นเป็น987แต่พอมันซูมเข้าไปแล้วมันเป็นเลขคล้ายๆ989เหมือนกันท่านผู้ชมจริงๆเนาะ ดูระยะไกลๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหม มันเป็น987นะครับดูไกลๆตรงนี้นะบริเวณตรงนี้นะครับนี่นะ เห็นไหมท่านผู้ชม เนาะก็ได้เลข2จุดเนาะแล้วก็เป็นเลขที่ชัดตรงนี้เป็นเลขที่ชัดกว่าเมื่อกี้นะครับ ตรงเมื่อกี้ก็ชัดแล้วนะถือว่าชัดมากแล้วนะแต่ตรงนี้ยิ่งชัดกว่านะครับท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยจุดนี้นะท่านผู้ชมที่เราส่องให้ดูไหม987 989ก็ได้ท่านผู้ชม เลขตัวใหญ่มากนะ ที่มองกันอยู่ นี่ก็เหมือนเลขเหมือนกันแต่ตรงนี้ชัดกว่านะครับ โอเคท่านผู้ชม
โอเคครับผู้ชมเมื่อกี้นะเราได้เลขตามที่เราขอเลขเมื่อกี้กับแม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้วเป็นเลขจุดแรกท่านผู้ชมเนาะเป็นมีเลข6นะครับ6
ได้เลขตรงนี้
3 8 5นะจุดที่2นะครับก็เป็น9 8 7นะท่านผู้ชมเนาะก็มี2จุดเนาะก็ฝากท่านผู้ชมท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วกันวันนี้เราก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามรับชมเราด้วยนะครับบ๊ายบาย